สวัสดีครับ วันนี้มาเจอก้องดีเซลครับผม นี่เลยครับ วันนี้จะมารีวิวกลางแจ้งให้ดูกันนะ นี่ครับ คอมเมนต์หลายคนบอกว่า รีวิวในห้องยังไงเบสก็ลอย เสียงก็ดัง ก็มารีวิวในสวนทุเรียนเลยครับ มาเลยครับวันนี้ ก็หลายๆคนที่พี่คอมเมนต์มาบอกว่าทำไมเบสถึงหยุดทำไมเบสถึงตัดทำไมเสียงถึงหยุด ก็อินเทอร์เน็ตไม่ค่อยจะดีครับ ก็มารีวิวในข้างนอกเลย มาดูกัน รายละเอียดเป็นไงบ้าง ก็ใครอยากดูก็ไปดูในคลิปแรกที่ผมรีวิวไปนะ รายละเอียด นี่ครับ ก็มาดู นี่หน้างาน สวยๆเนียนๆ ก็ราคา 7,900 ถามว่าแพงไหม ก็ไม่แพงนะ เพราะว่าทำเองไม่เป็น มันก็เลยไม่แพง ถ้าทำเองเป็นก็มาแพงไหม ถ้าทำเองเป็นก็คนว่าแบบแพงก็ไม่แพงนะ ราคาเขาต้องมีกำไรนะทำงานอะไรเขาก็ต้องมีกำไร เขาก็ต้องได้มั่ง เราได้มั่ง ก็ประมาณนี้นะ เบสก็งานทั่วไปไม่หรูหราไม่แพงก็ 400-500 พอฟังได้ ก็มารีวิว เปิดเป็นยังไงมาครับ กดตัวนี้ขึ้น ปั๊บ กดไฟ แบตเต็ม 100% ปุ๊บเราก็ปิดไว้ ปุ๊บ ปรับวอลลุ่มแบบยังไงเหรอ ของผม ตัวนี้ก็ครึ่งนึง ตัวนี้ก็ครึ่งนึง ตัวนี้ก็มาหน้าสักนิด เบสผมปรับไปครึ่งเดียวพอ มาเปิดกัน ปุ๊บ ผมเร่งไว้ครึ่งนะ ปุ๊บ เร่งไว้ครึ่งหนึ่งครับ ก็มาเชื่อมต่อบลูทูธกัน เชื่อมต่อบลูทูธตัวนี้ ML ปุ๊บ เชื่อมต่อเลยนะครับ เชื่อมต่อแล้วเราก็มาเปิดกันดู ตัวนี้ปุ๊บ คัดลอกลิงก์ปุ๊บ เราก็มาเปิดในโปรแกรมนี้ มันจะเบสจะลอยกว่าใน YouTube ไม่รู้นะ แต่ความคิดผมบอกว่า ผมคิดว่าเสียงมันดังกว่าใน YouTube นี่เปิดแล้วนะ ฟังเสียงนะครับ นี่เลยเบิร์ดนะเลยสูงอ่ะ ไกลแล้วนะครับไกลแล้วนะ เดี๋ยวผมหันไปฝั่งนึง มา ไกลแล้วนะครับนี่ดูซูมไป นี่มารีวิวที่แจ้งให้ดูเลยนะ เบสลอยตุบๆเลยครับ นี่ฟังกันยาวๆเลยนะสัก8 นาทีครับให้ฟัง เดี๋ยวหาว่าเบสอะไรตัดไม่ตัดครับ นี่ความเร่งครับ เนี่ยครึ่งเดียว ตรงนี้แล้วก็นี่ครับ ไม่ตัดเบสไม่ตัด ก็ บอกว่าเทือนทั้งป่าเรียนนะครับ ก็ดังนะ ก็มันดังครับดังจริงลมผมเปิดเสียงเซ็กแล้วเอาเบสนะ ก็ เอาไปให้น้าๆก็ฟังที่ บ้านดอนนะในบาง ก็ดังครับ ดังแบบนี้เลย ก็ถามว่า ดังแรงไหม เกินตัว ดังเกินตัวครับ ก็มันดังจริงนะไม่ได้อวยครับก็พี่ๆก็บอกว่า ทำไมถึงตัดก็ไม่ตัดแล้วครับตอนนี้อินเทอร์เน็ตแรงนะครับมาเปิดที่ในบ้านเปิดที่ Wi-Fi แล้ว ลมออกนะดูครับ แรงนิดเดียว ก็ตรงนี้เป็นกำมะหยี่นะก็งานสวยๆครับ เนียนๆเลย เปิดแค่นี้พอครับพอได้ฟังนะครับ พี่ๆว่าดังไหม พี่ๆว่าดังไหมเอาเปิดไฟดูปึ๊บ นี่ ก็ประมาณนี้ครับ ใครบอกว่า ไม่ดังก็ ลองดูลองซื้อดู เกินคำจะบอกนะ ไม่ลองไม่รู้คำนี้ จริงๆครับ ดังจริงครับไม่ลองไม่รู้ครับ ก็ประมาณนี้นะ ใครชอบคลิปนี้ใครอยากดูแบบไหนคอมเมนต์มาครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูเรื่อยๆนะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ ใครอยากดูลูกไหนคอมเมนต์มาครับเดี๋ยวจะถ่ายดูทั้ง4ลูกนะผมมีอยู่4ลูกถ่ายดูแม่งทั้ง4ลูกเลย ก็มานี่ครับก็สวัสดีครับ